โอ้ยมันดิมันลงมาหลายน่ะหลายวุบวุบวุบ
อันนี้บ่อเท่าไหร่เนี่ยกี่เมตรนี่กี่เซน
120
120
120
อ๋อ อันนี้ขุดบ่อขนาด120ครับ บ่อ120ครับ
ไปทิ้งดิน
สีเขียวขุดบ่อ120
ไม่รู้เขาชอบใหญ่ เขาชอบใหญ่เขาชอบใหญ่
ใจใหญ่เกินเนาะ
เดี๋ยวอีกหน่อยนะพญานาคจะมาขึ้นท่อตรงนี้แหละขึ้นไปนู่นเลย
เออ
โชว์หมู่บ้าน จะขึ้นได้พี่โอ้ขึ้นไปลูก
พี่เอไปไหนวะ
อ๋อกดบ่อครับกดบ่อลง บ่อกดบ่อ
เราจะให้พญานาคมาขึ้น
นี่เอาแผ่นพื้นมาปักฝั่งนู้นได้ก่อนนะ ปักฝังท่อแล้วให้มัน ให้วางดินฝั่งนู้นได้หน่อย
โอ้ไม้ขึ้นหมดแล้วเดี๋ยว ไม้ขึ้นหมดแล้วกดลงอีก
วางรถนะรถสวิง อ๋อสวิงตักดินไปใส่รถครับล้อ
แผ่นพื้นมาปักตรงๆเลยตรงเหยียบ